Kaihuaror Studio Podcast. Laugh Life Balance.
สั้นสตอรี่ เรื่องสั้นดีๆ จากขายหัวเราะ
The Stadium One โดย เหลิม สุนันทา พี่บิว ตื่นสิ เขาจะเข้าช่วงต่อเวลาพิเศษกันแล้วนะ อ้าวเหรอ พี่หลับตลอดเลยอะพอจะดูก็ดูไม่ต่อเนื่อง ต้องเป็นเพราะพัดลมนั่นแน่ ลุกไปปิดให้พี่ทีสิ คนเป็นพี่ออกคำสั่ง แต่ทว่ามิกกลับไม่ยอมทำตาม เพราะหลับคาโซฟาน้ำลายยืดหยดย้อยไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ก็นะ ขนาดผู้ใหญ่บางคนยังทนไม่ได้ นับประสาอะไรกับเด็กตัวแค่นี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย กับการดูถ่ายทอดฟุตบอลตอนกลางดึกแล้วยังมีสติครบถ้วน สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาจึงเป็นการหลับสลับปลุกของทั้งสองคน เที่ยวสะกิดกันไปมาจนล่วงเลยมาถึงขั้นตอนการยิงจุดโทษตัดสิน
Excellent run from Jenny Simpson. Debut Stafford, the Canadian national record
อีก 15 นาทีตี 5คือเวลาที่หน้าปัดนาฬิกาตีบอก ฟ้าเริ่มสว่าง ยูโร 2016 ถึงได้แชมป์คนใหม่ ฝรั่งผมทองชูถ้วยสูงสุดแขน กระดาษเปเปอร์พุ่งออกเป็นสาย กลายเป็นฉากหลัง ตามมาด้วยบทเพลงประจำการแข่งขันแสนครึกครื้นดังกึกก้อง กองเชียร์กระโดดโลดเต้นดีใจ นับเป็นการรูดม่านปิดทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่สมกับศักดิ์ศรี โฉมหน้าของนักเตะถูกจารึกลงในประวัติศาสตร์ หลายคนฉีกยิ้มกว้าง แต่ก็มีบางคนที่ร้องไห้ออกมาด้วยความปลาบปลื้มตื้นตัน ตาย นี่มันอะไรกันลูก จนเช้าแล้ว อย่าบอกแม่นะว่ายังไม่นอน แล้วแบบนี้จะตื่นไปโรงเรียนได้ยังไง แม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วทำไมไม่ฟัง สารพัดคำเทศนาพรั่งพรูออกจากปากคุณแม่ บิวรีบคว้าแขนน้องวิ่งเข้าห้องนอน ปิดประตูลงกลอนแน่น ก่อนจะกระโดดขึ้นเตียง เอาผ้าห่มคลุมโปง พลางหัวเราะกันคิกคักสนุกสนานตามประสาเด็ก แล้วก็หลับยาวไปจนเต็มอิ่ม พี่น้องคู่นี้รักการเตะฟุตบอลมาตั้งแต่ไหนแต่ไร หากไม่นับเหตุผลที่พวกเขาไม่ค่อยสนใจของเล่นราคาแพงเพราะเกรงใจคุณแม่ ก็คงเป็นเพราะพันธุกรรมที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากยีนของผู้เป็นพ่อนั่นแหละ ที่ทำให้พวกเขารักฟุตบอลมากซะจนไม่คิดน้อยใจต่อสิ่งใดในโลก น่าเสียดายที่สองพี่น้องไม่มีอุปกรณ์เป็นของตัวเอง ลูกบอลก็ต้องยืม สนามก็ต้องใช้ของโรงเรียน พอถึงเวลาเลิกเรียนปุ๊บ ทุกอย่างเลยต้องหยุด จะได้เล่นอีกทีก็ต้องเป็นวันพรุ่งนี้โน่นเลย ยิ่งถ้าเป็นวันหยุดยิ่งทุกข์ทรมาน มิกเลยชวนพี่ชายไปขอเล่นฟุตบอลกับพวกผู้ใหญ่ดู แล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิด ผู้ใหญ่ที่ไหนเขาจะยอมเตะบอลกับเด็กกันล่ะ บิลก็เลยลองออกไอเดียดูบ้าง เขาจูงมือน้องชายมุ่งตรงไปยังสนามฟุตบอลหญ้าเทียมของเจ้าภูมิและผองเพื่อนที่ตั้งอยู่อีกฟากหนึ่งของเมือง ภูมิเป็นเด็กเกเรขาใหญ่ประจำโรงเรียน มีลูกน้องลิ้วล้อมากมาย บ้านก็รวย แถมยังมีพ่อเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ สนามฟุตบอลแห่งนี้คือธุรกิจตัวใหม่ที่คุณพ่อของภูมิเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อต้นปี มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งสกอร์บอร์ดไฟฟ้า เสื้อเอี้ยมใส่ซ้อม ยิม สปา หรือแม้แต่เทรนเนอร์ส่วนตัวก็มีให้ ทุกอย่างดีหมด ยกเว้นอย่างเดียวคือ ค่าสมาชิกที่แพงมหาโหด ชนิดที่ว่าแค่ค่าธรรมเนียมแรกเข้าก็ใช้จ่ายค่าเช่าบ้านของบิลกับมิกได้เป็นปีๆแล้ว พี่ภูมิเขาจะให้พวกเราเล่นเหรอพี่บิว ยังไงก็ต้องลองดูก่อนละ มันอาจจะอยากแก้มือกับพวกเราอยู่ก็ได้ ก่อนหน้านี้มันไม่เคยชนะเราได้เลยนี่นา เฮ้ย นายสองคน มีธุระอะไรอ่ะ ภูมิเดินอาดอาดมาจากเงามืด แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เด็กประถม แต่บุคลิกท่าทางนี่สิ นึกได้อย่างเดียวเลยว่าต้องจำมาจากหนังมาเฟียที่พ่อเปิดให้ดูเป็นแน่ เปล่า เราแค่จะมาขอเล่นฟุตบอลกับนายอ่ะ แต่ที่นี่ไม่จ่ายเงินก็เล่นไม่ได้หรอก ป๊าเราไม่ยอมให้เข้ามาเล่นฟรีๆหรอก ภูมิปฏิเสธเสียงแข็ง มิกพยายามจะตอบโต้ แต่ก็ถูกพี่ชายห้ามปรามเอาไว้ เขาฉุดมือน้องแล้วกระชับมันจนแน่น เป็นสัญญาณว่าต้องพอ น้องชายพยักหน้ารับ พวกเขาเดินกลับบ้านด้วยความผิดหวัง พร้อมกับแสงอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้าลงไปทุกทีทุกที บิล มิก นี่ไปเล่นฟุตบอลกันมาอีกแล้วใช่ไหม แล้วทำไมถึงกลับกันมืดค่ำป่านนี้ มันอันตรายนะลูก แม่ไปตามที่โรงเรียนก็ไม่เจอ สงสารแม่บ้างเถอะ มันมีอะไรดีนักหนาฮะ ไอ้ฟุตบอลเนี่ย ทั้งคู่ก้มหน้าก้มตายืนกลืนน้ำลายลงคอไปหลายอึก สักพักบิลจึงพูดขึ้น มันได้เงินด้วยนะแม่ ถ้าพวกเราได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพเหมือนพ่อ บ้านเราก็จะมีเงิน แม่จะได้ไม่เหนื่อยแบบนี้ไง คนเป็นแม่ถึงกับไปไม่เป็นพอได้ยินลูกพูดแบบนั้น ไล่เลี่ยกัน ลูกคนเล็กเลยแทรกขึ้นบ้าง ใช่ใช่แม่ มันน่าสนุกมากเลย ถ้าได้เป็นทีมชาติเราก็จะได้ไปแข่งที่ต่างประเทศ ได้พาแม่ไปเที่ยวด้วยนะ ฝ่ายแม่สูดลมหายใจลึกจนเต็มปอด ง้างกำปั้นไกลสุดปลายแขน แล้วมาเงกลงกระบาลไปคนละโป๊ก โอ้ย มันเจ็บนะแม่ ฟังแม่นะลูก อาชีพนักฟุตบอลน่ะ มันไม่มั่นคง ก็พ่อแกสองคนน่ะ แค่อายุเข้า30กว่าๆสโมสรเขาก็เขี่ยทิ้ง วิ่งไม่เร็วเหมือนเดิม ยิงไม่คมเหมือนเก่า เหนื่อยก็ง่าย พอหมดประโยชน์เขาก็ไม่จ้าง สวัสดิการอะไรก็ไม่มีให้สักอย่าง ยิ่งพ่อมาโดนรถชนจนเสียไปอีก ความลำบากจึงมาตกอยู่ที่พวกเรานี่ไง แม่ถอนหายใจยาวๆ เด็กๆหน้าเศร้าไปโดยปริยาย เล่นน่ะเล่นได้ลูก เล่นเป็นเกมกีฬา เล่นเพื่อสุขภาพ แต่แม่ไม่อยากให้พวกลูกจริงจังขนาดนั้น เข้าใจไหมลูก ดูก็รู้ว่าบิลกับมิกไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่คุณแม่พูดหรอก พวกเขาเด็กเกินกว่าจะสัมผัสได้ถึงความเป็นห่วงเป็นใยและเหตุผลที่แท้จริง ก็เพียงแต่พยักหน้ารับไปเพราะรู้สึกผิดที่ทำให้แม่เสียใจเท่านั้น วันเวลาผ่านไปรวดเร็ว จนทั้งสองคนเติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่น สองพี่น้องยังคงเล่นฟุตบอลด้วยใจรักและภักดีต่อความฝัน บิลเล่นเป็นศูนย์หน้า ส่วนมิกเล่นเป็นปีกขวา พวกเขาเล่นบอลด้วยกันอย่างเข้าขาชนิดมองตาก็รู้ใจ ส่งผลให้ทีมโรงเรียนที่ทั้งคู่สังกัดอยู่คว้าแชมป์รายการต่างๆมาได้มากมาย เหรียญรางวัลแขวนจนเต็มฝาบ้าน เกียรติบัตรนับรวมกันได้เป็นเข่งๆ จนในที่สุด โอกาสที่พวกเขารอคอยก็มาถึง เมื่อสโมสรฟุตบอล FC United สโมสรชื่อดังประจำจังหวัด ได้มีหนังสือเวียนส่งไปตามโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศ เพื่อเฟ้นหาเยาวชนอายุระหว่าง 15-18 ปี ผู้มีพรสวรรค์และฝีเท้าดีเข้าสังกัดอะคาเดมี่ อันจะเป็นประตูบานแรกสู่การเป็นนักเตะอาชีพ และขึ้นเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ในอนาคต ทุกโรงเรียนจึงได้คัดเลือกเด็กๆที่มีแววออกมา แล้วส่งเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกของสโมสร แน่นอนว่าบิลกับมิกเองก็เป็นหนึ่งในนั้น รวมทั้งเจ้าภูมิและผองเพื่อนด้วย ณ สนามฟุตบอลสเตเดียมวัน สนามเหย้าอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอล FC United เหล่าพลอยดิบทั้งหลายเกือบ 500 ชีวิตได้มารวมตัวกันเพื่อรอรับการเจียระไนอยู่ด้านนอก ในช่วงอายุขนาดนี้ถือว่ารูปร่างไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมากนัก แม้แต่เจ้าภูมิที่เด็กๆเคยอ้วนตุตะ ผ่านไปเกือบ10 ปีก็ยืดตัวตามวัย แถมยังแข็งแกร่งขึ้นมาก ประกอบกับผลพวงจากการฝึกซ้อมอย่างหนักทำให้เขาไม่ใช่ขนมขบเคี้ยวที่จะกลืนลงคอได้ง่ายๆอีกต่อไป ระหว่างการคัดตัวทุกคนต้องเข้ารับการทดสอบ แบ่งออกเป็นสถานีต่างๆ เพื่อดูว่าทักษะของแต่ละคนเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการเดาะบอลที่ต้องได้มากกว่า 80 ครั้งภายใน 1 นาที การเลี้ยงบอลซิกแซกผ่านเครื่องกีดขวาง การวิ่งสปรินต์เข้าหาลูกบอลในระยะสั้น การเปิดบอลทั้งใกล้และไกล โดยเฉพาะทักษะการจบสกอร์ที่สามารถแบ่งย่อยออกมาได้ถึงอีก 3 ด่าน ทั้งการยิงจากด้านข้าง การวิ่งเข้าช่องและการโหม่ง จนถึงด่านสุดท้ายที่เป็นการทดสอบการเล่นเป็นทีม แน่นอนว่าบิลกับมิกได้อยู่ทีมเดียวกัน รวมกับเด็กจากต่างถิ่น ส่วนเจ้าภูมิก็ได้อยู่ทีมเดียวกับกลุ่มแก๊งของเขา สัญญาณนกหวีดเริ่มการแข่งขันเป่าดังขึ้น ฝ่ายที่ได้ลูกไปก่อนก็คือภูมิ เขาใช้ส่วนหนาของร่างกายเบียดเอาชนะบิวไปได้ ก่อนจะป้ายบอลออกไปด้านข้างให้กับกองกลางที่เติมขึ้นมา แล้วกระชากตัวเองเข้าไปในกรอบเขตโทษ ไม่กี่อึดใจบอลของแบ็กซ้ายก็พุ่งโด่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว พอดีกับร่างหนาดำทะมึนของภูมิที่พุ่งตัดหน้ากองหลัง สอดเข้ามาโหม่งได้เต็มเต็มศีรษะ จนบอลพุ่งเข้าไปซุกลงที่ก้นตาข่าย ไม่ถึง3 นาที ทีมของภูมิก็ขึ้นนำซะแล้ว การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น ทั้งสองทีมผลัดกันรุกรับชนิดไม่มีใครยอมใคร การประสานงานเริ่มดีขึ้นหลังจากปรับจูนกันได้สักพัก มีจังหวะการทำชิ่ง 1-2 หลุดเข้าไปยิงจะจะของบิวหนหนึ่ง แต่ก็ถูกผู้รักษาประตูฝั่งตรงข้ามบล็อกเอาไว้ บอลกระดอนมาเข้าทางมิกที่เล่นเป็นกองกลาง เขาพยายามจะแทงบอลตัดแผงกองหลังให้ทะลุไปที่มุมธง แต่ก็โดนภูมิอ่านออก ร่างหนาสไลด์ขวางลูกบอลเอาไว้ได้ ก่อนจะทำสัญญาณมือบอกให้เพื่อนในทีมวิ่งเติมเกมขึ้นไป จนภูมิกระชากบอลฝ่าแผงกองกลางไปได้ง่ายๆ ราวกับฉีกกระดาษ ทักษะอาจไม่มากเท่าไหร่ ท่วงท่าอาจจะยังไม่สวยงาม แต่ความเร็วกับความแข็งแกร่งนี่สิ ที่เหนือกว่าเด็กในรุ่นราวคราวเดียวกันมาก เขาเลี้ยงบอลจี้เข้าหากรอบประตู แล้วตั้งท่าจะยิงบอลจากระยะไกล ทั้งๆที่มีเพื่อนในทีมยืนอยู่ว่างๆข้างหน้าถึง3คนด้วยกัน และจังหวะนี้เหมือนจะมีช่องแล้วครับคุณผู้ชม ภูมิไพรวันง้างเท้าเตรียมจะสับไกลจากนอกกรอบเขตโทษ แต่ไม่ครับเขาล็อกหลบ แตะบอลให้เข้าเท้าซ้าย แล้วก็ล็อกอีกที แล้วก็ยิงปั่นโค้งลูกนี้ เรียบร้อย เป็นประตูที่สวยสดงดงามจริงๆครับ เขาทำได้แล้วครับ ในที่สุดกองหน้ารายนี้ก็ทำได้สำเร็จ ภูมิไพรวันกำลังจะส่งทีมชาติไทยให้เข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกแล้วครับ เหลือเวลาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอีกแค่1นาทีเศษเท่านั้น แต่ไม่น่าจะเป็นปัญหากับ3แต้มอันล้ำค่านี้ ที่ข้างสนามก็เตรียมจะฉลองกันแล้ว บิลในวัย 36 ปี นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ตบหน้าขาตัวเองฉาดฉาดอยู่ในห้องสตูดิโอของทางสถานี ปัจจุบันเขาคือนักพากย์บอลอันดับหนึ่งของเมืองไทย มีชื่อเสียง มีเงินใช้ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่กับฟุตบอลที่เขารัก มิก ภาพช้าล่ะตัดเสร็จหรือยัง ไม่ต้องเน้น action มากก็ได้น้อง คนดูเขารออยู่ ได้แล้วพี่ เห็นไอ้อ้วนมันยิงได้ก็เลยโฟกัสที่หน้ามันเยอะๆหน่อย ป๊ามันจะได้ภูมิใจ โอ้โห ดูจากภาพช้าแล้วต้องบอกว่าฝีมือจริงๆครับ การวางเท้ายิงแบบนี้ไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆ แถมยังใช้เพื่อนที่วางอยู่ดึงตัวประกบจนทำให้เกิดช่อง เหนือชั้นครับ สุดยอดจริงๆ กับศูนย์หน้าคนนี้ ต้องวัดใจโค้ชโกโก้แล้วล่ะครับ ว่าจะแนบรายชื่อเขาให้ติดทีม 23 คนไปลุยศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายด้วยหรือเปล่า เพราะเชื่อว่าทีมงานสตาฟเองก็คงจะต้องคิดหนักกับสภาพความฟิต แล้วก็พฤติกรรมนอกสนามของเจ้าตัวอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ย้อนกลับไปในวันที่พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับทีมของเจ้าภูมิแบบหมดรูป ทำประตูไม่ได้สักลูก แถมยังโดนถลุงไปถึง 7 เม็ด ใครจะเชื่อว่าผลพวงจากการไม่ผ่านการคัดตัวในวันนั้น จะเปิดประตูแห่งโอกาสบานใหม่ขึ้นมาแทนที่ พวกเขาไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพเหมือนดังที่ฝัน แต่ทักษะการอ่านเกมของบิลถูกนำมาใช้ในงานพากย์ทำให้เจ้าตัวมีลีลาการพากย์อันเป็นเอกลักษณ์ มิกเองก็ได้ใช้ skill การสังเกตการที่ถนัดผันตัวมาเป็นช่างภาพข่าวกีฬา เขาได้ถ่ายภาพ action สวยๆของเหล่านักฟุตบอลจากทั่วโลก ได้เป็นนักข่าวบ้างในบางครั้ง บางโอกาสก็ได้เข้าไปทำงานในห้องตัด คอยควบคุมการสวิตช์มุมกล้องในการถ่ายทอดสด คำพูดของคุณแม่ที่เคยบอกว่าฟุตบอลเป็นอะไรที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ จึงไม่ถูกต้องนัก ที่คุณแม่เลิกลำบากจนลืมตาอ้าปากได้ ก็เพราะงานในวงการฟุตบอลที่พวกลูกๆทำอยู่นี่แหละ วันนี้ฟอร์มเป็นไงบ้างวะ ป๊าบอกว่าไอ้มิกซูมหน้าข้าซะเยอะเลย เขินนะเว้ยเฮ้ย เสียงศูนย์หน้าดาวรุ่งสดใสมาตามสาย บิวกวักมือเรียกน้องชายเข้ามาก่อนจะเปิดลำโพง คุยเรื่องฟอร์มของภูมิกันอย่างออกรส พร้อมกับเหน็บเพื่อนว่าทำตัวดีๆหน่อย เดี๋ยวโดนโค้ชดองไม่ให้ไปบอลโลกแล้วก็เสียดายตาย สองพี่น้องหัวเราะคิกคักสนุกสนานอยู่ในวงสนทนา เหมือนเมื่อครั้งคลุมโปงหลบเสียงด่าของแม่อยู่ใต้ผ้าห่ม ต่างกันแค่ตอนนี้มีเพื่อนร่วมวงการมาร่วมแจมเท่านั้นเอง
ติดตามสั้นสตอรี่เรื่องสั้นดีๆจากขายหัวเราะได้ทุกวันอังคารนะคะ